วันนี้เราอยู่กันที่เยาวราชกันเนาะ เดี๋ยวบุ๋มมาจะพาพลอยกับน้องโต้มา
อ่า
ครับ
เที่ยว ร้านอาหารจีนกัน
อ่ะฮะ
เป็นร้านอาหารจีนที่แบบมีความ
ครับ
modern มีความทันสมัย เราจะมาลองชิมกันดูว่าร้านอาหารจีนอันเนี้ยรสชาติจะจีนขนาดไหนหรือแบบมีความ modern ผสมผสานแล้วมันดูแบบว้าวซ่ายังไงกันบ้าง
โอเคงั้นเดี๋ยวพลอยลอง
ชื่อ ชื่อร้านชื่อว่าอะไรครับพี่บุ๋ม
หลงโถ
น้องโถ
หลงโถที่เขาบอกว่าแปลว่าหัวมังกร
เอาเข้าใจไหม
ไป
เข้าใจไหมเพราะว่าไม่อยากรอช้าแล้ว
ไปค่ะ
โทษนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ พอหมุนนะ
โอ้ย
อุ้ยมาแล้ว
ค่ะอะไรอันนี้คือเซตของชุดข้าวต้มจักรพรรดิ
เซ็ตข้าวต้ม
ข้าวต้มจักรพรรดิ
ชา ว้าวชาไทย
อืม signature ของเขานี่รสชาติชาไทยนี่กลมกล่อมเข้มข้นมากเลยนะครับเยี่ยมเลยครับ กินติ่มซำต้องกินกับหนังสือพิมพ์จีน นี่วันนี้โต้ ไปซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับนี้มา จงหัวหรือเป้าหนังสือพิมพ์ตงหัวนะครับ
อ่ะนั่นแหละโซยเลยระวังร้อนนะ
อืมอืม อืม เอออย่างนี้น่ากิน
นี่ อร่อยครับ
เหมือนที่จีนไหม
เหมือน
เหมือนเลย
ใช่เหมือนที่ฮ่องกงเลย
กุนเชียงตึ้งตึ้ง
อืม
อืม
อ่า
ข้างนอกกรอบ
อย่างนี้เหรอ
ก็แบบกินสนุกอะแบบเออฉันอยากได้รสชาติแบบนี้เปรี้ยวๆบ้างมันๆมีเนื้อมีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเราเลือกกินได้ให้สนุกเราอิ่มของคาวมาแล้วเนาะ
อืม
เนาะเดี๋ยวเราลองเป็นของหวานดูเป็นติ่มซำเนาะ
เดี๋ยวต่อไป ใช่ อ่ะมาซาลาเปาไส้ไข่เค็มลาวา
อันนี้คือขนมจีบ ทอดนะครับ
ทอด มันคือเป็นกุ้งแล้วก็เป็นเส้นหมี่พัน
ฮาเกาภาษาจีนกลางเขาเรียกว่าเซียเจียวนะครับ
เค้กส้มเค้ก
อันเคสส้มก็น่า
มีเค้ก
ส้มเค้ก
กิน
ส้มสวยน่ารักมาก
ส้ม
ดูน่ากินมากอันนี้
มาเราลองมาชิมกันดีกว่าว่าจะรสชาติเป็นยังไงกันตึ้งตึ้งตึ้งแต่แล้วนะ ข้างในเด้งมาก
ข้างในเป็นไส้กุ้งใช่ไหมคะ
กุ้ง
นี่หั่นมา
โอ
นี้่ไส้ไหลเลยนะฮะ
ดูดิ ต้องโชว์ให้กล้องดูด้วยนี่
นี่
ดี
เฮ้ยดูจากตาดูจากตาก็รู้แล้วว่าอร่อย
ขนมจีบทอด
ขนมจีบทอดใช่
เราลองพร้อมกันไหมคนละชิ้น
ลองพร้อมกันโอเค
มาเชิญค่ะจิ้มก่อนเลย
ชึบ
แต่เป็นการทอดที่แบบไม่อมน้ำมันอะ
ข้างในก็เป็นขนมจีบ อืม
เรารู้สึกว่าโอเคเรากินได้ทั้งชิ้นทั้งคำแบบสบาย
ใช่ไม่มันยังไม่ได้กินเค้ก
อ่ะ
เค้กส้มกันเลยจ้วมพร้อมกัน
ๆเละไหม
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
เลยน้องตั้ม
อ่ะขอชนขอชนหน่อยขอชน
ชื่อ
ชนช้อนชนช้อนมา
หน่อย
หอมต้มใช่
ส้มมาก่อนเลย
ต้มมันก่อนเลย
แต่ที่พอชอบที่สุดคือความเป็นแป้งเค้กที่
เนียนเนียนปะ
เนียนแล้วก็ละลายไปเลย
เนียนแล้วก็นุ่มใช่
อืมเนียนและนุ่ม
ทั้งหมดเนี่ยคือเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดนี้ใช่ไหมอย่างเซตติ่มซำอันนี้เนาะเซตติ่มซำมงคลราคาที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทและที่ผ่านมาเซตก่อนหน้านี้คือข้าวต้มจักรพรรดิทั้งหมดสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
เอ้ยอันนี้คุ้มนะไม่
แล้วก็จะมีตะดึงชานมหลงโถ signature ของเขาเหมือนกัน
ชานม
อันนี้ตัวนี้ราคาเจ็ดสิบห้าบาท รสชาติหวานกลมกล่อมอร่อยกรุบกริบมากนะจ๊ะ
ขออีกหนึ่ง
ขออีกหนึ่ง <laughs> เอาละค่ะ ตอนนี้เรา อยู่กันที่ร้านหลงโถเนาะ หากใครว่าดูแล้วสนใจอยากจะมาติดตามมาชิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มากันได้เลยเนาะ ตรงนี้ที่เราอยู่กันสาขาเยาวราชนะคะ ใกล้กับแยกเฉลิมศรี แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งอยู่ที่ตัวสามย่านมิตรทาวน์ค่ะ รับประกันอร่อยไหมคะ
ใช่ อะไรอร่อย
อร่อย
อร่อย
ค่ะ
ไหมคะ
ครับอร่อยครับ
ค่ะ ยังไงเดี๋ยวขอตัวกันไปทานกันก่อนนะคะ บ๊ายบา
ไป
ย
เค้กส้ม
<laughs>